อยู่กันที่แบบฝึกหัดที่ 9.2 นะคะ คณิตศาสตร์ป.6 เล่ม 2 บทที่ 9 รูปเรขาคณิตสามมิติค่ะ เป็นแบบฝึกหัดของสสวท.อยู่ในหน้าที่ 89 ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นความรู้นะคะเกี่ยวกับลักษณะของทรงสามมิตินะคะว่าทรงสามมิติแต่ละชนิดเนี่ยมีลักษณะ จำนวนหน้าตัดหรือฐานเป็นแบบไหนนะคะ มาดูกันที่รูปแรกกันเลยค่ะ รูปแรกนี้นะคะจากลักษณะของทรงสามมิตินะคะก็คือด้านทุกด้านเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ก็คือเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยเท่ากันหมดทุกด้านเลยนะคะก็ อันนี้เราก็จะเรียกว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะหรือปริซึมสี่เหลี่ยมก็ได้ค่ะ ก็เขียนลงไปเลยว่าทรงสี่เหลี่ยม มุมฉาก หรือ ปริซึมสี่เหลี่ยม ซึ่งลักษณะของหน้าตัดหรือฐานนะคะก็คือจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ จำนวนหน้าตัดหรือฐานก็คือมี2หน้าค่ะ ลักษณะของหน้าข้าง ถ้า ให้อธิบายก็คือถ้าหน้าตัดเป็นหน้านี้นะคะหน้าตัดเป็นหน้านี้ก็จะเป็นหัวท้ายที่เป็นหน้าตัดใช่ไหมคะหน้าข้างก็คือที่มันประกบกับ หน้าตัดจนเกิดเป็นทรงปริซึมอะค่ะ หน้าตัดก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเช่นกันค่ะ เสร็จแล้วในข้อที่1นะคะต่อมาในข้อที่2ค่ะ ข้อที่2นี้นะคะถ้าเราดูจากหน้าตัดแล้วนะคะหน้าตัดด้านหน้านี้แล้วก็ด้านท้ายนะคะลักษณะของหน้าตัดเนี่ยจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะก็จะเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมค่ะ แต่จะเป็นสี่เหลี่ยมที่ไม่ใช่สี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะก็คือเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนั่นเองดูที่หน้าตัดหรือฐานนะคะลักษณะของหน้าตัดหรือฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ จำนวนหน้าตัดหรือฐานก็คือมีหัวมีท้ายนะคะ ก็คือมี2หน้านั่นเอง ลักษณะของหน้าข้าง ด้านหัวด้านท้ายเป็นหน้าตัด หน้าข้างเนี่ยก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ ประกบกันทั้ง4ด้านเลยค่ะ ก็เขียนไปว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน คำว่าสี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ยอาจหมายถึงสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่าเรามีด้านที่ขนานกันเนี่ย2คู่ ก็คือด้านนี้เป็นคู่ที่1นะคะ แล้วก็คู่ที่2ค่ะ ต่อมามาดูกันที่ข้อที่3ค่ะ ข้อที่3นะคะ ลักษณะที่เป็นแบบนี้นะคะ คือมีฐาน แล้วก็มีผิวข้างขึ้นไปประกอบกันที่จุดยอดแบบนี้นะคะ เราจะเรียก ลักษณะของทรงสามมิติที่มีฐานแล้วก็มีด้านประกอบขึ้นไปเป็นมุมยอดแบบนี้นะคะ เราจะเรียกว่าพีระมิดค่ะ แต่ว่าจะเป็นพีระมิดอะไรขึ้นอยู่กับฐานค่ะ อย่างในข้อนี้นะคะ ฐานของพีระมิดนี้เป็นรูปแปดเหลี่ยม เราก็จะเรียกพีระมิดนี้ว่าพีระมิด ฐานแปดเหลี่ยมค่ะ พีระมิดฐานแปดเหลี่ยม เราจะเรียกพีระมิดอะไรเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าฐานนะเป็นรูปกี่เหลี่ยมนะคะ ถ้าเป็นแปดเหลี่ยมก็จะเรียกว่าพีระมิดฐานแปดเหลี่ยม ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมก็จะเรียกว่าพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมค่ะ ลักษณะของหน้าตัดหรือฐานก็คือเป็นรูปแปดเหลี่ยม จำนวนหน้าตัดหรือฐานก็คือมี1หน้า เป็นด้านฐานด้านล่างนี้นะคะ ลักษณะของหน้าข้างก็คือผิวข้าง ถ้าเราลองสังเกตนะ ผิวข้างเนี่ยมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมประกบกันขึ้นไปทุกด้านเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ไปจรดกันที่จุดยอดข้างบนนะคะ ก็คือเป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นพีระมิดฐานอะไรนะคะ ผิวข้างมันก็จะเป็นสามเหลี่ยมเสมอค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันในหน้าที่ 90 ต่อกันเลยค่ะ ขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงนะคะ ในหน้าที่ 90 นี้นะคะ ก็คือจะต่อจากหน้า 89 ค่ะ อันนี้ถ้าเราเห็นว่ามันมีหน้าตัด2หน้าหรือฐาน2หน้าแบบนี้นะคะ มันคือปริซึมค่ะ จะเป็นปริซึมอะไรก็ขึ้นอยู่กับว่าฐานเป็นรูปอะไรนะคะ อันนี้ที่เราเห็นนะคะ หน้าตัดหรือฐานเนี่ยเป็นรูปหกเหลี่ยม มันก็จะเป็นปริซึมหกเหลี่ยมค่ะ ลักษณะของหน้าตัดหรือฐานก็คือเป็นรูปหกเหลี่ยมนั่นเอง จำนวนหน้าตัดหรือฐานให้เราจำไว้เสมอค่ะว่าถ้ามันเป็นปริซึมเนี่ยมันจะมีหน้าตัดหรือฐานสองหน้าเสมอไม่ว่ามันจะเป็นปริซึมอะไรนะคะ ลักษณะของหน้าข้างก็คือปริซึมทุกชนิดจะมีหน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเอง เสร็จแล้วในข้อที่4นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ข้อที่5เลยค่ะ ในข้อที่5นี้นะคะ ลักษณะนี้เนี่ยให้เราดูเลยว่ามันมีฐาน1ฐานใช่ไหมคะแล้วเราก็มีผิวข้างเนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมขึ้นไปจรดที่ จุดยอด แสดงว่าอันนี้เนี่ยเป็นพีระมิดค่ะจะเป็นพีระมิดอะไรนับที่ฐานค่ะว่ามันเป็นรูปกี่เหลี่ยม1 2 3 4 5 6 7ก็จะเป็นพีระมิด7เหลี่ยมค่ะ พีระมิดฐาน7เหลี่ยม ลักษณะของหน้าตัดหรือฐานก็คือเป็นรูปเจ็ดเหลี่ยมค่ะ จำนวนหน้าตัดหรือฐาน พีระมิดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพีระมิดชนิดไหนนะคะจะมีหน้าตัดหรือฐานคือ1หน้าเท่านั้นค่ะ ลักษณะของหน้าข้างไม่ว่าจะเป็นพีระมิดชนิดไหนนะคะก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมเสมอค่ะ เขียนไปเลยว่าเป็นรูปสามเหลี่ยม ต่อมามาดูกันที่ข้อที่6ค่ะข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ดูจากลักษณะแล้วนะคะเป็นปริซึมนะคะเพราะว่าเรามีหน้าตัดหรือฐานเนี่ย2หน้าใช่ไหมคะ ดูจากหน้าตัดหรือฐานแล้วเนี่ยเป็นปริซึม สี่เหลี่ยมค่ะ ปริซึมสี่เหลี่ยม หรือเราจะเรียกว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากก็ได้ค่ะ ลักษณะของหน้าตัดหรือฐานก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก จำนวนหน้าตัดหรือฐานก็คือ ถ้ามันเป็นปริซึมมันก็จะมีหน้าตัดหรือฐาน2หน้าค่ะลักษณะหน้าข้างนี้ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยม มุมฉาก ก็เสร็จแล้วนะคะในหน้าที่ 90 เดี๋ยวขออนุญาตย้อนไปอธิบายในหน้าที่ 89 นิดนึงค่ะ ในข้อที่ 1 นะคะอันนี้ถ้าเกิดว่า ด้านทุกด้านเนี่ย มีลักษณะด้านแต่ละด้านเนี่ยยาวเท่ากันหมดเลยเนาะมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆลูกเต๋าอะค่ะเราจะเรียก ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่ลักษณะแบบนี้นะคะว่าเป็นลูกบาศก์ค่ะเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าลูกบาศก์ก็ได้นะคะ เราก็จบแล้วในหน้า 89 และ 90 ค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปค่ะ